ครับวันนี้อยู่กับผมฟอกปีบอยวันนี้ผมจะมา สอนเอาดาบ saber นะครับ ขั้นแรกเราเราก็ไม่ต้องห่วงครับ ไปไปไปที่เกาะลิงก่อน เสียงมารบกวนขออภัยด้วยนะครับ วันหนึ่งวันหนึ่ง ไปไปไปเกาะไปเกาะ ไปเกาะลิงกันนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ถ้าเราจะไปหาดาบ saber เราก็ต้องมีนี่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรที่เป็นสีเขียวๆนี่นะครับ ให้ครบทั้งห้าปุ่มเดี๋ยวผมบอกว่าตรงนี้หนึ่งนะครับ ตรงนี้ตรงนี้หนึ่ง ไปตรงนู้นต่อ ตรงนู้นตรงนู้น ตรงนี้นะครับอีกหนึ่ง อ้าวโอเคสีเขียวข้างบนตรงนี้ต่อที่บอสเชงคูด ตรงนี้อีกหนึ่งนะครับนี่นี่ข้างล่าง หลังจากนั้น ตรงนี้ต่ออีกหนึ่งนะครับ นี่ครับอีกหนึ่งนะครับนี่นี่นี่กระโดดกระโดดไปแปะเลยนะครับ ต่อไปตรงนี้อีกหนึ่งนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราต้องไปเอาไฟนะครับไฟ ที่อยู่นั่นนะ ตรงนี้นี่ ตรงนี้ นี่ ตรงนี้มาเอาไฟตรงนี้นะครับแต่ผมเอาแล้วเพราะผมได้ saber แล้ว หลังจากนั้นเอาไฟเสร็จ ไปที่เกาะไปที่เกาะทรายต่อแล้วครับ เกาะทรายตรงไหนเขาบอกผมด้วย ไม่อยากไปฝั่งนู้นนะเอ้ยเปิดฮาคิทำไม ไปเลย let's go อ้าวพวกคุณจะเห็นเกาะทรายแล้วนะครับอยู่ตรงหน้าเราเลย แล้วต้องไปบ้านนี้นะครับบ้านตรงนี้บ้านตรงนี้ บ้านนี้บ้านนี้ นี่บ้านตรงนี้ วางนี้แล้วเราก็เอาไฟเนี่ยมาทำนี้มันเป็น เอ่อยังไงอะละลายละลายไม้ตรงนี้นะครับหลังจากนั้นก็เอานี้ขึ้นมา หลังจากนั้นเอาเสร็จแล้วก็ไปที่เกาะหิมะกัน ไปเลยไปเลย ไปที่เกาะหิมะกัน แต่ว่าเกาะหิมะจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ใช้เวลานานหน่อยโอ้เกาะหิมะมันอยู่ฝั่งนี้นี่นา อยู่ฝั่งนู้นด้วย อ้าวแล้วหลังจากนั้นมาเสร็จใช่ไหมแล้วผมจะบอกว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ เรามีแก้วใช่ไหมสมมตินี่คือแก้วนะครับ แล้วมันเห็นน้ำหยดไหมครับทุกคน นี่ครับน้ำหยดตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วจากนั้นได้น้ำหยดแล้ว แล้วเราก็มาให้คนนี้นะครับคนยากคนคนแก่คนแก่ชายชราใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเสร็จกดตรงนี้ครับ นี่กดเสร็จ กดแล้วนะ นั่นแหละหลังจากนั้นเสร็จ แล้วเขาก็บอกว่าไปหาลูกชายใช่ไหมครับ เขาไม่ได้เกาะบากี้ต่อ จะถึงเกาะบากี้แล้วนะครับ อ่าจากนั้นก็ไปหาลูกชายเขานะครับลูกชายเขาก็อยู่ตรงนี้นะครับ อ้าวกดรับ quest ไปเลย ตรงนี้ เออ เออ
สามทุ่มครึ่งนอนนะ
แล้วหลังจากนั้นได้กุญแจเลย แล้ว ก็ไปที่เกาะตรงนู้นครับเอ้ยเอ้ยลืมกดบนแสง แล้วหลังจากนั้น ก็โจมตีพวกนี้นะครับช่วยให้เพื่อนช่วยก็ได้นะครับแล้วเตะเลย หลังจากนั้นได้เสร็จ แล้วฆ่าตาย จากนั้นเสร็จแล้วก็ไปที่เกาะเดิมนะครับ เราแล้วก็หลังจากนี้เราก็ได้กุญแจนี้นะครับ รูปหน้าลักลักษณะแบบนี้ครับ ไม้กางเขน เห็นไหมครับ แล้วไปที่เกาะนั่นต่อนะครับ เกาะเกาะลิงนะครับ แล้วก็รอกุญแจนี่ครับ นี่นี่มานี่ แล้วก็แทงแต่ของผมแทงแล้ว ของผมก็ มันจะมีบอสแบบมันจะมีบอสแชงคูดเกิดตรงนี้นะครับ อ้าว ก็ขอแค่ขอคลิปวิดีโอแค่นี้นะครับ ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ